รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
คู่ซี้ ตีเนียน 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 คู่ซี้ตีเนียน
สนับสนุนโดยน้ำดื่มสิงห์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะคู่ซี้ตีเนียนพี่ลินัดพี่มาทำอะไรไม่รู้เนี่ยยืนกลางแดดล่มๆมีก็ไม่รู้จักนัดคุณภูริ พี่ดำ
เฮ้ย เฮ้
โอ้ยเรียกชื่อนี้มาเลยสวัสดีครับ
ย โธ่สวัสดีครับ
อะไรเนี่ย
มาเป็นไงฮะ
วันนี้เรานัดกันมาทำงานถ่ายรายการแล้วดูคุณแต่งตัวไม่ให้เกียรติรายการเลย
อ้าวโห คุณนี่ไม่รู้อะไรเลย
ฟ้าส้มฟ้าแดงเลยเหรอเนี่ย
นี่มันผมเป็นธีม ไม่ผมจะบอกอะไรให้คุณก่อนว่า
เออ
วันนี้เนี่ยคุณรู้เรื่องไหมว่าเนี่ยแขกรับเชิญของเราเนี่ยนะครับเขาจะเป็นคนเป็นสาวหวานหวานที่เขาชอบปั่นจักรยานไม่แพ้ผู้ชายงั้นผมต้องเตรียมตัวให้พร้อม
อ่าฮะ โอ๊ยก็นี่ไงพิมพ์ก็พิมพ์ก็หวานพิมพ์ก็แต่ปั่นจักรยานเป็น
ของเขานี่ระดับประเทศ professional โอ้โห
เวอร์ผู้หญิงที่ไหนเขาจะมาโอ้ยผิวเนี่ยเนี่ยดำกร้านแบบนี้ไม่ไหวหรอกขี่จักรยาน
นี่น้องคนนี้นี่เขาไม่กลัวแดดเลยผมจะบอกให้มากัน
ใครล่ะไหนล่ะน้องที่นัดเอาไว้อยู่ไหน
ฮะ เดี๋ยวผมผมก็รอเขาอยู่เนี่ยไม่รู้เขาจะมาหรือยังเนี่ย อ่านี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โห
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ค่ะ
ค่ะ
สวัสัดีค่ะ
บ
จำหน้าไม่ได้เลยไหนถอดอุปกรณ์หน่อยสิ
อ่านะ
อ่านี่
<laughs> ขอโทษทีค่ะ
น้องหวาน
น้องหวานหว
สวัสดี
หวานเอ้ย
าน
ค่ะ
หน้าหวานจริงๆด้วยอ่ะ
นี่คุณรู้บ้างไหมว่าเขาปั่นจักรยานไปที่ไหนมาแล้วบ้างขึ้นมา
อ๋อ
นี่ไง
กี่ดอยแล้วขึ้นมากี่ดอยแล้ว
ก็ถ้าที่เชียงใหม่ก็จะมีประเพณีขึ้นดอยอินทนนท์
ประเพณี
มีดอยสุเทพม่อนแจ่มเขาใหญ่
นี่ไง
แค่ลำพังขี่ขึ้นสะพานเนี่ยก็หอบหอบแหกแล้วอะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่เขาขี่ขึ้นดอยอินทนนท์
ขี่ขึ้นดอยอะอ้าวแล้วเวลาทางมันชันๆแล้วทำไงเราเดินเข็นไหม
อ่าใช่ ไม่ค่ะ คือคอนเซปต์หวานเหมือนที่จริงก็เดินเข็นได้หวานหวานไม่ได้มายเรื่องเดินเข็นแต่ว่าหวานมีความรู้สึกว่าที่จริงมันอยู่ที่การชั่งใจของเราและการแบบวัดระยะเราใช่ก็คือไม่ไม่
อือฮะ ค่ะ เอาชนะตัวเอง
อ่า
เข็น
แล้วผิว
เออ
ค่ะ
ขาวๆของเราน้องไม่กลัวแบบว่าตากแดด
โอ้ก็ประโคมค่ะประโคมยากันแดด
ก็ต้องประโคม
ไม่เดี๋ยวถามก่อนแล้วแล้วทำไมเราถึงหันมาขี่จักรยาน
ใช่อืม ก็หวานเป็นคนชอบกีฬา outdoor อยู่แล้วค่ะ เมื่อก่อนก็จะขี่ม้า
ครับ
จ้ะ
บาสเกตบอลวิ่งเจ็ตสกีชอบอะไรแบบ
โอ้โห
โอ้โ
เนี้ยชอบ
แมนม
ห
สไตล์
าก
คือชอบกีฬาที่แบบได้ออกไปเจอเจอแดดเจอลมเจอต้นไม้เจอ
แมนแมน
อ่าอ่าอ่าธรรมชาติค่ะ
ทะเลเป็นคนชอบแบบนี้ใช่แล้วพอพอมาอยู่ในเมืองมันไม่มันไม่ตอบโจทย์เรามันหาทำยากเข้าแต่เข้าแต่ก็ฟิตเนสเจอแต่ห้องแอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ อือฮึ
อ่า
ก็ได้พี่ดรเอกณัฐกิจทิวไผ่งามเขาแนะนำมาช่วงแรกเขาก็ชวนไปปั่นแบบเออเสือภูเขาแล้วก็ตอนนี้ก็มี
อ่า อืม
time trial อีกอันหนึ่ง อีกคันหนึ่ง
โอ้โหเรียกได้ว่าคือเป็นแบบ
time trial นี่คืออะไรคืออะไร
เป็นแบบ
เขาแข่งแบบเอาเวลา time trial แบบเหมือนแบบ
อื มจับเวลา
เหมือนจับเวลาแบบเอาแบบความเร็วอ่ะเร็ว
จับเวลา
ค่ะ
ใช่
อย่างเดียวเลย
ต้องจับแบบเนี้ยค่ะ
หน้าไม่ให้จริงๆนะเนี่ย
เออน่าไม่ให้ไปหาที่นั่งคุยกันร่มๆดีกว่าปะ
เออร้อน
ได้ค่ะ
เข็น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 
จ้ะ
โอเค
มาก่อนมา
ปะปะ
ค่ะ
มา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 
ปะปะ
ไปไปค่ะ
สาวหน้าหวานคนนี้ไม่ใช่แค่ปั่นขึ้นดอยเก่งเท่านั้นนะคะ แต่การปั่นของเธอยังช่วยในการรักษาร่างกายได้อีกด้วย อยากรู้แล้วสินะคะ ว่าจะช่วยรักษาร่างกายยังไง ถ้าอย่างนั้นเราไปชมกันต่อเลยดีกว่าค่ะ
พี่ได้ยินมาว่าเราจุดเริ่มต้นของการปั่นจักรยานจริงๆนี่คือเหมือนจะรักษาเข่าเรา
อ่าใช่
อืม
เออมันคืออะไร
ค่ะก็คือ เอ่อคือจากที่เมื่อก่อนชอบวิ่งเป็นกีฬาที่กระแทกตลอดแล้วตอนเด็กๆเนี่ยหวานก็เป็นเด็กแบบใจร้อน hyper ก็คือวิ่งปุ๊บวิ่งเลยจะมีมาหมุนเข่า
อ่า อ่า
เออไม่มาวอร์ม
มา warm ไม่ไม่ไม่
ไม่มี
อืม
ไม่มีปรากฏว่ามันส่งผลระยะยาวค่ะคิดว่าเป็นเอ็นอักเสบเรื้อรัง
อ่า
อืม
อ๋อ
แล้วก็จนกระทั่งมีช่วงหนึ่งเนี่ยคือหวานเรียนเต้นด้วยบวกกับการแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อือหือ
มันก็เลยทำให้มีช่วงหนึ่งเดินไม่ได้อยู่สองสามวันเลยแม่ก็พาไปโรงพยาบาลเสร็จปุ๊บพอนอนใช่ไหมนอนราบแล้วเขาให้ยกเข่าขึ้นแล้วหมอเขาจับขาแล้วเขาบอกโอเคเดี๋ยวบอกนะว่าหมุนเข่าอ่ะเจ็บตรงไหนบ้างมันจะมีเจ็บมุมไหนบ้างอะไรเงี้ย
อ่า อ่า ครับ
หวานพอเขาหมุนปั๊บ <sucks teeth> เจ็บทุกมุมก็คือจะ
อืม
อืม
หมุนขึ้นหมุนลงหมุนเจ็บหมด
เจ็บหมด
ค่ะ
เจ็บหมดซึ่งหมอ
แสดงว่ามันอักเสบหรือเปล่า
อักเสบมาก
เออ
ครับ
เรื้อรังคุณหมอก็เลยบอกว่าต้องหยุดหยุดกีฬาทุกอย่างเลยก็เลยเนี่ยค่ะประจวบเหมาะกับ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับปั่นจักรยาน
เออ
ก็ที่จริงก็ขอบคุณพี่ดรเอกค่ะเขาเขาค่อนข้างมีความรู้มากเพราะว่าเขาเอ่อเขา
ครับ
เป็นคุณหมอเหรอคะ
จบ เปล่าค่ะเขาจบวิทยาศาสตร์การกีฬา
อ่าฮะ
โอ้โห
เขาก็เลยรู้ว่าคือเขาจะบอกเลยว่าที่จริงอ่ะเราสามารถสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมา support เข่าได้อย่างเช่นคนเจ็บหลัง
ครับ
จ้ะ
ต้องผ่าหลังเงี้ยมันก็มีบางเคสที่เขาไม่ผ่าเขาใช้วิธีสร้างกล้ามเนื้อเพื่อ
อืม
support ให้หลังมันแข็งแรงเขาก็บอกว่าก็เล่นกีฬาที่ไม่ไปทำร้ายเขาคือไม่ทำให้เขาอักเสบมากขึ้นในขณะเดียวกันเล่นกีฬาที่มันทำให้เขาดีขึ้นคือ
อ่า อ่า
เหมือนแบบสร้างกล้ามเนื้อ
สร้างให้มัน
ใช
ให้แข็งแรง
ทดแทนขึ้นมาก็เลย
่
ก็ยิ่ง
เริ่มปั่น
อ่า
ก็เลยเริ่มปั่นแล้วตอนแรกๆก็คือปั่นแบบก็ยังไม่ได้
จักรยาน
get ว่าแบบเอ้ยมันต้องมีดันดึงมีเป็นวงกลมมีอะไรอย่างเงี้ยอย่างตอนแรก
อ่าควง
อืม
เมื่อก่อนก็ปั่นเป็นธรรมดาแต่วันนี้ชิลๆก็เลยเป็นแบบนี้แต่ว่าที่จริงถ้าเกิดจริงจังก็
ควง ครับ
อ๋อรองเท้า
ต้องเป็นแบบพี่ภูริ
ใช
ก็ต้องเป็นอย่างนี
่
้
ใช่
เออมันต้องศึกษาเหมือนกัน
ใช่
ใช
เนาะ
มัน่ละเอียดค่ะแล้วก็
อืม
อ่านหนังสืออยากรู้ก็อ่านหนังสือพี่ดรเอกเขาหนังสือเยอะมากแบบ
ค่ะ
อื
Cycling Anatomy คือรู้หมดเลยว่าเวลาปั่นยังไงใช้กล้ามเนื้อ
ม
อ่าฮะ
มัดไหนเพื่อที่จะได้ไม่เจ็บที่ศึกษาเนี่ยเพราะกลัวบาดเจ็บกลัว
ค่ะ <coughs> เออ
อืม
กลัวมากเลยกลัวแบบ
เออ เข็ดเนาะ
กลัวแบบต้องเดินไม่ได้ไปปีนึงนี่คือแบบ
เออค่ะตาย
เคยปั่นไกล
ลงแดง
แน่
ที่สุดกี่กิโลเมตรปั่นไกลที่สุด
ตายแน่เลย ร้อยสามสิบกว่ามั้ง
non-stop เหรอ
ร้อยสามสิบกิโล
แล้วแบบ
อันนั้น
วันเดียว
non-stop เหรอ
non-stop อันนั้น non-stop
non-stop
แต่ที่หวานปั่นตอนนั้นที่จริงถ้าให้ครบเนี่ยมันคือมันคือสี่ร้อยโลแต่ว่าด้วยความที่ตอนแรกเราเร่งกันเยอะเขาจะบอกให้อะค่ะมันเหมือนแผนที่มันบอกว่าโอเคช่วงแรกเป็นเขาเสร็จแล้วเป็นทางเรียบแล้วช่วงที่เป็นเขาเนี่ยเราไปเร่งความเร็วเยอะเกินไปจนทำให้ขาเรามันพอไปถึงทางเรียบปุ๊บมันไม่ไหวอะค่ะแล้วมันเจ็บคือแรงไม่หมดแต่ว่าเจ็บเจ็บเข่าเพราะว่าเวลาขึ้นเขาเนี่ยมันจะมีสองแบบคือถ้าเราเร่งขึ้นเนี่ย
ครับ หมดแรงละ อ๋อ ครับ
มันจะมีการดึงที่มันจะใช่มันจะใช้ตรงเข่าด้วย
กด อืม
ซึ่งก็ที่จริงผิดก็เป็นบทเรียนเหมือนกัน
แล้วเราเข้าไปในการแข่งขันอะไรบ้างไหม
เข้าไปค่ะที่จริงการแข่งขันครั้งแรกที่แข่ง
<laughs> hyper อ่ะ
เออ
<laughs> สนุกดี
<laughs> อืม
เออ
ที่จริงการแข่งขันครั้งแรกเลยเนี่ยที่ที่สมัครเองรู้สึกจะเป็นเนี่ยแหละค่ะอินทนนท์นานมาก
ครั้งแรกก็
ก็คือปั่น
แล้ว
ครั้งครั้งแรกนี่คือแบบเอาฉันจะปั่นจากตรงจุดเนี้ยขึ้นไปสูงสุดของประเทศไทยให้ได้
ขึ้นดอยเลยอ่ะ
อะไรอย่างงี้ใช่คือ
โอ้โห
ตายตายตาย
คือ
แล้วเราเข้าที่เท่าไหร่อ่ะหรือเขามีตำแหน่งไหม
ตาย
ในสาย Mountain Bike ผู้หญิงหวานเข้าที่สิบสาม
อ่า
แต่ว่าถ้าเกิดในรวม สองพัน คันหวานจำไม่ได้ที่เท่าไหร่ใช่
เก่งจัง
โอ้โห
โอ้
เลย
เก่งจัง
ขอบคุณค่ะแต่ก็ก็อยากอยากให้ได้ดีขึ้นค่ะเดี๋ยวเดือน
เก่งจัง ไม่แล้ว
เออ
กุม
ที่อยู่บอกว่าอยู่ใน ทีมนาวินแองเจิลนี่คืออะไร
นาวินแซงเจิล
เป็นนางฟ้าของนาวินต้าเนี่ยเหรอ
อ๋อ
อะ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 ยังไงกันคะเนี่ย นางฟ้าของนาวินต้า เรื่องเนี้ยต้องไม่ธรรมดาแน่เลยค่ะคุณผู้ชม พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาฟังกันต่อดีกว่าค่ะ
Kusee teenian